รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกมายืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการบีบบังคับให้ชายชุดดำนั้นรับสารภาพค่ะส่วนทางด้านของแกนนำนปชนะคะก็บอกว่าไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะปกป้องใครค่ะ ภายหลังกลุ่มนปชนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ได้เข้าพบรองผบตรพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงรองผบตรนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องให้ดำเนินคดีชายชุดดำตามหลักนิติรัฐนิติธรรมอย่างเคร่งครัดโดยพลตำรวจเอกสมยศนั้นก็บอกว่าที่ผ่านมาในการดำเนินคดีชายชุดดำไม่เคยเลยที่จะพาดพิงถึงกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าหน้าที่ซึ่งได้ทำตามพยานหลักฐานค่ะอีกทั้งไม่เคยกล่าวว่ากลุ่มชายชุดดำที่นำมาแถลงเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของพลเอกร่มเกล้าธุวธรรมเพียงแต่จับกุมในข้อหาครอบครองอาวุธสงครามเท่านั้นเนื่องจากจุดเกิดเหตุก็อยู่คนละจุดกับที่พลเอกร่มเกล้าเสียชีวิตจึงต้องแจ้งทำความเข้าใจกับทางกลุ่มนปช แต่หากการสอบสวนขยายผลว่ามีความเชื่อมโยงกันเจ้าหน้าที่จึงจะดำเนินการต่อไป พลตำรวจเอกสมยศยังบอกด้วยนะคะว่ายืนยันว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่ได้คุกคามบีบคั้นหรือว่าทำร้ายร่างกายผู้ถูกกล่าวหาให้รับสารภาพและพร้อมให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายซึ่งคดีเกี่ยวข้องกับการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ส่วนใหญ่จะอยู่ในความรับผิดชอบของกรมสอบสวนคดีพิเศษทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดูคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีอาวุธสงครามเท่านั้นถ้าคดีใดมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ นั้นจะขอโอนสำนวนไปค่ะ ส่วนกรณีของนักกิจกรรมคนเสื้อแดงกฤษสุดาคุณแสนซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ก็จะดำเนินการตามหลักฐานหลังพบสลิปการโอนเงินซึ่งสามารถกลับมาต่อสู้คดีที่ประเทศไทยได้ ด้านนายจตุพรนะคะก็แสดงความพอใจต่อการชี้แจงและเข้าใจการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมยืนยันว่าไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องใครอีกทั้งไม่เคยรู้จักกับกลุ่มชายชุดดำรวมทั้งไม่สร้างความขัดแย้งเพราะการออกมาตามกรอบกติกานั้นไม่เป็นการยุยงปลุกปั่นฝ่ายใดค่ะ